การขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนอำเภอวังน้ำเขียว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้บูรณาการความร่วมมือการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน จากภาคีพัฒนาทุกภาคส่วน ทั้งภาคราชการ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาของครัวเรือนตามข้อมูล ที พี แมป และข้อมูล ไทย คิว เอ็ม ผ่านกลไกระดับพื้นที่ได้แก่ ทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทั้ง ห้า ตำบล ครัวเรือนต้นแบบการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนอำเภอวังน้ำเขียว คือครัวเรือนนายสมชายบุตรศรี อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว อาศัยอยู่กับภรรยาอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี และหลานชายอายุ สิบสาม ปี มีอาชีพรับจ้างทั่วไป การติดตามและวิเคราะห์ข้อมูลสี่ทอของทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนตำบลพบว่าครัวเรือนนายสมชายไม่มีที่ดินทำกิน มีอาชีพรับจ้าง มีหลานที่อยู่ในวัยเรียนหนังสือ สภาพบ้านเรือนทรุดโทรมไม่เหมาะแก่การพักอาศัย ทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนระดับตำบล ได้ประสานความช่วยเหลือโดยขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมแซมปรับปรุงบำรุงบ้าน จากกาชาดจังหวัดนครราชสีมาจำนวนงบประมาณ สองหมื่น บาท และได้รับการสนับสนุนจากทีมช่างองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคี และงบประมาณเพิ่มเติมในการปรับซ่อมแซมบ้าน จากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลไทยสามัคคี เป็นเงิน แปดหมื่น บาท รวมงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเป็นเงิน หนึ่งแสน บาท การช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆ ที่ทำการปกครองอำเภอมอบทุนการศึกษาเป็นเงิน ห้าพัน บาท และถุงยางชีพ สำนักงานเกษตรอำเภอวังน้ำเขียว และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวังน้ำเขียว สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักและการปลูกผักสวนครัวโดยใช้พื้นที่หลังบ้านในการปลูกผักสวนครัว สาธารณสุขอำเภอทีมอสมเยี่ยมเยียนครัวเรือนให้คำแนะนำด้านสุขภาพ และตรวจสุขภาพสมาชิกครัวเรือนเป็นประจำ คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลไทยสามัคคีมอบถุงยางชีพ องค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคี ประสานการดำเนินงานในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน สหกรณ์การเกษตรจังหวัดนครราชสีมา ออกเยี่ยมเยียนพร้อมมอบข้าวสารและถุงยางชีพ สหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชน มอบพันธุ์ผักและพันธุ์พืช ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลไทยสามัคคี ประสานงานการดำเนินงานปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวังน้ำเขียว ฝึกอบรมอาชีพครัวเรือนยากจนตามแนวทางการสร้างสัมมาชีพ การทำไข่เค็มและทำแหนมหมู จากการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาของทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนตำบลไทยสามัคคี ส่งผลให้ครัวเรือนนายสมชายมีบ้านพักอาศัยที่มีสภาพมั่นคง เหมาะสมสำหรับการพักอาศัย มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการนำผักที่ปลูกไปขายตามตลาดนัด สัปดาห์ละสองวัน คือวันพุธและวันศุกร์ มีรายได้ประมาณ หนึ่งถึงสองพัน บาทต่อสัปดาห์ ทำให้ครัวเรือนนายสมชายมีกินมีใช้พึ่งตนเองได้
ขอบคุณนายอำเภอวังน้ำเขียว นายกอบตไทยสามัคคี ชมรมผู้ใหญ่บ้านไทยสามัคคี ขอบคุณชุมชนบ้านไผ่งาม ครับ ที่ทำให้ผมมีบ้านหลังนี้อยู่ ขอบคุณครับ